สวัสดีครับ วันนี้เจ๊กจะมาทำขนมลืมกลืน เป็นขนมที่รสชาติหอมหวานอร่อยทำขายเป็นอาชีพได้ และที่สำคัญขั้นตอนในการทำนั้นง่ายมากๆ ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งจุดไฟ ใส่แป้งถั่วเขียวลงไป 50 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม น้ำเปล่า 500 กรัม แล้วให้เราแต่งกลิ่นมะลิลงไปเล็กน้อย คนให้แป้งละลายครับ พอแป้งละลายดีแล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน แล้วคนไปเรื่อยๆครับจนกว่าแป้งจะได้ที่ ผ่านไป 5 นาทีแป้งของเราก็สุกใสขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับนี่ครับลักษณะของแป้งจะเป็นแบบนี้ให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วนำไปแบ่งใส่ถ้วย 3 ถ้วยเพื่อจะผสมสี เทออกมาให้เท่าๆกันนะครับทั้ง 3 ถ้วยวันนี้แจ็คจะทำ3สี แล้วก็หยดสีชมพูลงไป ค่อยๆหยดค่อยๆคนดูนะครับ สีม่วง เลือกสีก็ตามใจชอบได้เลยนะครับไม่ต้องตามแบบแจ็คก็ได้ สีเขียวแอปเปิ้ล พอผสมสีเสร็จแล้วก็ตักใส่ถุงได้เลยครับ ตักใส่ในขณะที่ยังร้อนๆอยู่ ตักขนมใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาบีบขนมใส่ถ้วยได้เลย ให้เราใช้กรรไกรตัดมุมถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบลงไปในถ้วย ตอนนี้แจ็คก็บีบตัวขนมลงไปหมดแล้วนะครับทีนี้ให้เราไปเริ่มทำหน้ากะทิกันได้เลย ให้เราตั้งกระทะอย่าเพิ่งจุดไฟ ใส่แป้งถั่วเขียวลงไป10 กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า10 กรัม น้ำตาลทราย40 กรัม เกลือป่น1/4 ช้อนชา และสุดท้ายหัวกะทิ200 กรัม ใช้ตะกร้อมือคนให้แป้งละลาย พอแป้งละลายดีแล้วให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิของเราจะข้นได้ที่ ผ่านไป4 นาทีกะทิของเราก็เหนียวข้นได้ที่แล้วนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราปิดแก๊สได้เลย พอหน้ากะทิเริ่มอุ่นๆให้เรานำมาใส่ถุงบีบแบบนี้นะครับถุงบีบหัวก็จะเป็นแฉกแบบนี้ นี่ครับ ตักใส่ได้เลย ทีนี้ให้เรานำหน้ากะทิมาบีบใส่ตัวขนมได้เลยครับ บีบไปเรื่อยๆให้ครบทุกดอก แล้วก็นำถั่วทองมาโรยเพิ่มด้านบนนะครับ จัดใส่จานได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยสีสันสวยงามมาชิมกันได้เลย นี่นะครับตัวขนม ชิมครับ อร่อยมากๆเลยครับตัวขนมมีรสหวานกะทิมันและเค็มพอกัดไปโดนถั่วทองก็เพิ่มความมันเข้าไปอีกทางบ้านลองทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวไปกินขนมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ